วิทยาศาสตร์มันสามารถ
อืม
จับต้องได้เพราะว่ามันมี research มากมาย ผมไม่เคยวิ่งเลยมา
อืม
ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
อืม
ผมก็ยังสามารถชกมวยได้อะไรเงี้ยและจริงๆผมซ้อมประมาณ
นะ
สาม วันต่ออาทิตย์เองอะไรเงี้ย ผมก็ยังชกได้ปกติ
อืม
คุยกับคนข้างในอยู่ครับก็จริงๆก็แค่รอรอพ้นแบนแค่นั้นเอง
ครับ สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ค่ายมวยซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ครับเราจะมาคุยกับนักชกหนึ่งคนครับต้องบอกว่าเป็นระดับแชมเปี้ยนของรายการ ONE Championship ในรุ่นแบนตัมเวทเลยครับเรามาอัปเดตกันครับว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่และอนาคตเนี่ยยังจะอยู่กับรายการ ONE หรือไม่ครับไปพบเขากันเลยครับนั่นก็คือเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสเอาละครับตอนนี้เราอยู่กับทางพี่เพชรทนงเพชรเฟอร์กัสเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าพี่คุยกับแฟนมวยหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ผมเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสนะครับ
นะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาอ่าเรียกได้ว่ามามาอัปเดตชีวิตดีกว่าในช่วงที่ว่าอาจจะพักร่างกายอยู่ตอนนี้นะแล้วก็อยากจะให้พี่เพชรทนงนะครับเหมือนกับให้ความรู้น้องๆหน่อยว่าแบบคือจริงๆแล้วเนี่ยการที่นักมวยหยุดนานๆเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างก็ตอนนี้เนี่ยก็คือหยุดพักไปประมาณกี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้ก็เป็นปีแล้วนะครับ
อื
แต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
ม ครับ
ก็คือทานอาหารดีแล้วแหละ ก็คือผมเป็นคนที่ไม่เที่ยวไม่ดื่มอยู่แล้ว
อืม
ก็คือได้ออกกำลังกายทุกวันนะครับประมาณ
ครับ ครับ
หกถึงเจ็ด วันต่ออาทิตย์นะครับ แล้วก็ทานอาหารที่ดีที่มีประโยชน์อยู่แล้วแหละ
อืม ครับ
ก็เลยมีความโชคดีไปในตัวครับ
อืม คือจากเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมันก็ผ่านมาพอสมควรแล้วสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ปกติครับ แค่รอเวลาแค่นั้นเอง
อ่า
ตอนนี้ก็มี activity แล้วก็กิจกรรม แล้วก็มีงานทำปกติก็เลยไม่ได้เครียดมากมาย
อืมก็คือเราก็ไม่ได้ว่า มีผลกระทบอะไรมาก
ใช่ครับ
จริงๆนะในในเขาเรียกว่าในความรู้สึกผมเนี่ยผมยังรู้สึกว่าพี่เพชรทนงเนี่ยเป็นแชมป์โลกอยู่เลยเป็นแชมป์โลกของแฟนมวยหลายคนนะแล้วก็อยากจะเห็นกลับมาพูดถึงความเคลื่อนไหวในรุ่นแบนตัมเวทวันในตอนนี้หน่อยแล้วกันครับ
<laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มขับเคี่ยวกันสนุกครับ ตอนนี้มีตัวเด่นๆขึ้นมาเยอะมากนะครับก็ก็สนุกครับ
อืม
ผมเองก็ยังแอบลุ้นแอบเชียร์อยู่เหมือนกัน
นะแฮกเกอร์ตี้เป็นไงพี่
ครับผม โอ้สุดครับคนนี้เก่งจริงครับ เก่งจริง
<laughs> นะร่างกายดีด้วยเอาพูดถึงชีวิตประจำวันของพี่เพชรทนงหน่อยครับในช่วงที่พักร่างกายอยู่ตอนนี้ทำอะไรบ้างครับ
ครับ จริงๆทุกวันก็ออกกำลังกายครับ
ครับ
แทบทั้งวันเลย แล้วก็มีงานทำก็คือเป็น personal trainer นะครับ สอนฟิตแล้วก็ลงทุนทำธุรกิจเปิดบริษัทเกี่ยวกับ
อืม
develop นะครับ เกี่ยวกับ e-commerce เขียนเว็บไซต์นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ทำเล่นหุ้น
โอ้โห
ทำทำทำเยอะแยะมากมาย แล้วก็ลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อน แล้วก็ดู
ครับ
บาบาบาครับ
โอ้นี่เรียกได้ว่าแทบไม่ได้ว่างเลย
<laughs> ทั้งวันครับ
จริงๆเนี่ยแทบจะลืมต่อยมวยไปแล้วนะพี่นะ
ยังครับ ใจยังรักอยู่
<laughs> แล้วก็ร่างกายเนี่ยคือยังเรียกร้องอยู่
ครับผม
นะยังอยากกลับไปทวงความยิ่งใหญ่อยู่
ครับผม
พูดถึงหน่อยแล้วกันนะครับกับวงการมวยห้ายกแล้วกันนะตั้งแต่สมัยโบราณเรามาเลยคือนักมวยเนี่ยต้องต่อยทุกเดือนนะฮะแล้วก็แบบต้องต่อยประจำถ้า สองสาม เดือนเนี่ยกลายเป็นมวยเลื้อเวทีไปแล้วไอ้ตรงนี้มันจริงไม่จริงยังไงพี่
ครับผม จริงๆมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่โดน สืบทอดกันมานะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่าด้วยความที่เราเนี่ย
อืม
test ร่างกายตลอดเวลาเหมือนนักกีฬาเนี่ยเวลาแข่งก็จะไม่ค่อยได้
ครับ
test ร่างกายแต่ส่วนตัวผมเองหรือวิทยาศาสตร์การกีฬาน่ะเขามีการ test ร่างกายตลอดเวลาเมื่อไหร่ที่นักกีฬาเกิดการ
อืม ครับ อืม
test ร่างกายตลอดเวลาหมายความว่ามันก็ได้ใช้ activity จริงๆเหมือนการแข่งขันจริงๆขึ้นมาเหมือนจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาให้แบบว่าเหมาะสมกับการชกจริงๆแบบนั้นครับ
อื ม นะฮะ นะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยก็คือนักมวยคนไหนอาจจะบอกโอ้โหผมสองเดือนแล้วเนี่ยเลื้อเวทีมันอืด
ใช่ครับ
จริงๆมันไม่ไม่เกี่ยวเลย
อ่าไม่เกี่ยวครับถ้านักกีฬาคนนั้นมีการ test ร่างกายตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็เท่ากับว่าค่ายต่างๆนะก็ค่อยๆเรียนรู้ไปก็แล้วกัน
ครับผม
ผมเชื่อว่าพี่เพชรทนงเนี่ยเรียกว่าเหมือนเป็นรุ่นบุกเบิกเลยก็ว่าได้นะ
ครับผม
กับการที่นำเอาเรื่องของโภชนาการเข้ามามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของพี่เพชรทนงครับถึงถึงจำเป็นที่จะต้องเอามันเข้ามาเนี่ย
จริงๆผมมองว่าเหมือนคนเราอายุพอมันมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมมันก็สึกกร่อนตามระยะเวลาที่เราใช้งานมาตั้งแต่เด็กๆนักกีฬาไทยเนี่ยเริ่มชกกันมาตั้งแต่เจ็ดขวบแปดขวบหมายความว่า
อืม ครับ อืม
ระยะเวลาที่มันโดนใช้งานมานานๆเนี่ยมันก็เริ่มสึกหรอไปตามกาลเวลาใช่ไหมครับแต่ว่าหลักการวิทยาศาสตร์เนี่ย
ครับ อืม
ทำไงก็ได้ให้ให้ให้ร่างกายของเราครับเกิดการ recovery ได้เร็วมากที่สุดใคร
อืม
recovery ได้เร็วกว่าคนนั้นก็ดีไปหรือว่าชนะไปแค่นั้นเองครับ
โอ้ ครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยพี่เพชรทนงก็คือจะรู้ในเรื่องของระบบมวยห้ายกซ้อมกันมาแบบเดิมๆเลย
ใช่ครับ
กับระบบใหม่เนี่ยคิดว่ามันมันสามารถที่จะมิกกันยังไงได้แบบสมมุติเราจะไปปฏิรูปสักค่ายหนึ่งบ้านนอกเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมีความยากง่ายยังไงบ้างครับ
จริงๆมันเป็นเรื่องของโปรแกรมการฝึกซ้อมมากกว่าครับถ้ายกตัวอย่างเช่นนักกีฬาสมัยก่อนแม้กระทั่งตัวผมเองเมื่อสมัยก่อนที่จะมีมวยสามยกนะครับ
อืม ครับ
เราก็จะซ้อมอยู่แค่โปรแกรมเดียวคือความทนทาน endurance คือซ้อมทั้งวัน เช้าตื่นวิ่งเตะกระสอบเตะเป้าปั้มลงนวมเย็นก็ทำแบบเดิมคือร่างกายของเราอ่ะมันใช้งานหนักในด้านด้านเดียว
อืม ครับ อืม
เยอะจนเกินไปมันเลยเกิดการเจ็บปวดเมื่อยล้าฟกช้ำมันก็
อ๋อที่เดิมๆเลยอ่ะ
มันก็เลย weak ไปเรื่อยๆแบบนั้นครับมันก็เลยพอเวลาร่างกายของเรา
อ๋อ
peak มันไม่สามารถ peak ได้ยืนพื้นตลอดเวลามันจะ peak มันก็จะร่วงลงมาเรื่อยๆหมายความว่าถ้าเกิดนักกีฬาเริ่ม
อ๋อ ครับ
peak เลยนะหลังจากนั้นก็จะเริ่มไม่สบายแล้ว
อืม
พอไม่สบายแล้วก็ฝืนฝึกซ้อมต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็เริ่มยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆฉะนั้นมันก็เลยเหมือนที่ผมพูดว่าทำยังไงก็ได้ให้ให้นักกีฬาครับเกิดการ
ครับ อืม
recovery ได้เร็วมากที่สุด
อ๋อให้
ถ้านักกีฬากินอิ่มนอนหลับซ้อมได้เต็มที่มันก็
อืม
recovery ได้นะครับ
อืมเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือเอาจริงๆนะทุกวันนี้ก็บางค่ายก็คือซ้อมเหมือนเดิมเอ้ยต้องซ้อมหนักคุณต้องเตะให้แรงเขาด้วย
ใช่ เหมือนใช่เหมือนวิ่งวิ่งหนักซ้อมเยอะแต่จริงๆผมจะบอกว่าผมเป็นคนที่ หยุดวิ่งตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีเลยนะครับผมไม่เคยวิ่งเลยผมเดินอย่างเดียว
อ่า อ่าละฮะ
ใช่ครับผมผมไม่เคยวิ่งเลยมายี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม อืม
ผมก็ยังสามารถชกมวยได้อะไรเงี้ยและจริงๆผมซ้อมประมาณซ้อมมวยครับประมาณสามวันต่ออาทิตย์เองอะไรเงี้ยผมก็ยังยังยังชกได้ปกติ
นะ ครับ อืม นะก็คือมันมันอยู่ที่ในเรื่องของการดูแลเอ้ยจะเสริมจุดแข็งปรับจุดด้อยอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับผมใช่ครับ
มากกว่า เท่ากับว่าทฤษฎีที่ว่าเลื้อเวทีนานร่างกายอืดไม่มีจริงใช่ไหม
จริงๆเป็นความเชื่อมากกว่าครับเพราะว่าต้องบอกว่าก็เชื่อใครเชื่อมันดีกว่าเนาะใช่ไหมครับแต่ว่าสมัยนี้วิทยาศาสตร์มันสามารถ
<laughs> ครับ อืม
จับต้องได้เพราะว่ามันมี research มากมาย
ครับก็คือยกตัวอย่างอย่างพี่เพชรทนงเนี่ยเฉลี่ยต่อต่อปีหรือว่าต่อหนึ่งไฟล์ระยะห่างเนี่ยประมาณกี่เดือนครับ
จริงๆถ้าเป็นช่วงเด็กๆก็คงเหมือนนักมวยทั่วๆไปครับแต่พอโตขึ้นมาใช่ไหมครับผมก็จะพยายามอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สามถึงสี่ เดือนไม่ก็ประมาณแบบหกเดือนต่อต่อครั้งเพื่อหนึ่งก็เพื่อว่าให้ให้ร่างกายตัวเองนะไม่เกิดการสะสมจากการฝึกซ้อมเนี่ยเยอะจนเกินไปหมายความว่าซ้อมหนักจนเกินไป
อืม อืม
พอซ้อมหนักจนเกินไปเนี่ยด้วยอายุของผมใช่ไหมมันมากขึ้นไม่ได้เกิดการ
ครับ
เจ็บตามข้อตามตามข้อต่อตามกระดูกเนี่ยพอมันเจ็บนานๆเข้าเนี่ยมันก็จะหายาก
อืม ครับ
ฉะนั้นผมพยายามทำให้ร่างกายตัวเองเนี่ยเหมือนเกิดการ recovery ก่อนแล้วค่อยฝึกซ้อมเหมือนประมาณนี้ครับ
อืม นะก็เลยใช้ตรงนี้เข้ามาดูแลตัวเองในช่วงที่ว่าคือมันก็เหมือนผมรู้สึกว่าเหมือนปกติเลยนะ
ใช่ครับ
เหมือนใช้ชีวิตปกติ
ปกติ
นะจะอ่าเรียกว่าจะแบนหรือไม่แบนอะไรตอนนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจอย่างเดียวจ
ครับผม
ិ ตใจก็ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นครับ
ร่างกายก็ทำไว้อยู่แล้วเรียกได้ว่ารอ
ครับผม
comeback เลย
ใช่ก็ยังซ้อมทุกวันครับก็ยัง <laughs> ก็ยังซ้อมทุกวันซ้อมแบบหกถึงเจ็ดวันต่ออาทิตย์อยู่อย่างนี้ครับ
นะก็แฟนมวยก็ไม่ต้องห่วงนะสำหรับแฟนๆของพี่เพชรทนงนะได้ได้ดูการ
ครับผม
comeback แน่
แน่นอนครับ
เป้าหมายอีกประมาณเนี่ยจะพ้นแบนอีกตอนนี้ครึ่งทางแล้ว เป้าหมายของพี่เพชรทนงยังอยู่กับรายการ ONE หรือเปล่าครับ
ยังอยู่ครับยังยังอยากกลับมาโชว์ผลงานแล้วก็โชว์ศักยภาพจริงๆก็มี
อืม
อยากชกกับหลายๆคนอะไรเงี้ยก็แค่
ครับ
หลักการจริงๆผมนะแค่ว่าเหมือนอยากโชว์ศักยภาพมากกว่าว่า
อืม
เราอายุขนาดนี้แล้วใช่ไหมแต่ก็ยังสามารถชกมวยได้จริงๆเป็นความชอบด้วยเป็น passion ด้วยเงี้ยครับ
อ่า
ก็ประมาณนั้นครับ
ก็อย่างที่บอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยถามว่าก็ยังเป็นแชมป์โลกอยู่นะเพราะไม่ได้เสียให้ใคร แล้วก็โอกาสที่จะกลับไปทวงเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนครับในความรู้สึกของพี่
จริงๆผมก็ยังมีมีคุยกับคนข้างในอยู่ครับก็จริงๆก็แค่รอรอพ้นแบนแค่นั้นเองครับ
ครับ อืมก็พร้อมเลย
ก็พร้อมเลยครับ
ช่วยวิเคราะห์แฮกเกอร์ตี้นิดนึง
แฮกเกอร์ตี้อ๋อ
แชมป์โลกคนใหม่แบนตัมเวท
เหมือนอย่างที่เราเห็นนะครับเพราะเขาเป็นนักกีฬาที่มีความแข็งแรงคล่องแคล่วว่องไวมากๆแล้วก็คือตอนนี้คือห้าวสุดๆเลย
อืม ครับ
ถามว่าเก่งไหมก็เก่งมากครับเก่งมากเก่งมาก
เจอมวยแบบนี้เนี่ย ต้องดูแลร่างกายหรือว่าต้องเตรียมแผนอะไรไปยังไงบ้างครับ
จริงๆผมเหรอถ้า
ถ้าเป็นพี่ต้องต่อยสมมุติว่าเดือนหน้าอีกสองเดือนงี้
ผม อ๋อผมต้องต้องถามว่าต้องต้องถามว่าชกกติกาอะไรต้องบอกว่า
อ่ะคิกบ็อกซิ่งก็ได้
คนเราเก่งเก่งคนละกติกาใช่ไหมครับ
ฮะ
ถ้าอย่างมองว่าถ้าเข้ามาในกติกาของคิกบ็อกซิ่งเนี่ยบอกว่าผมต่อยคิกบ็อกซิ่งมาสิบกว่าปีแล้ว
อืม อ่า
ผมต้องบอกว่าผมมีความเชี่ยวชาญทางด้านคิกบ็อกซิ่ง
ครับ
ในการเก็บสกอร์ค่อนค่อนข้างเก่งผมป้องกันตัวเก่ง
อืม ครับ
อ่าไอแฮกเกอร์ตี้เก่งไหมเก่งมากแต่บอกว่า
อืม
ในทางคิกบ็อกซิ่งเนี่ยเขาเพิ่งต่อยแค่ครั้งเดียว
อืม
ผมก็ยังมองว่าถ้าต่อยกันในด้านกติกาคิกบ็อกซิ่งผมก็ยังเหนือกว่าเขาเยอะมากหนึ่งเพราะผมเป็นนักกีฬาที่ไม่ได้เดินเข้าไปรับหมัด
อ่า อืม
ซึ่งมันแตกต่างคนเดินเข้าไปหาเขาเขาหนักมากเขาคมมากโอเคโอกาสมันมีมากแต่ว่าผมคนที่หนึ่งผม
อ่า ครับ
ป้องกันตัวเองเก่งมาก
อืม
ผมแทบไม่ค่อยโดนโดน damage เลยซึ่ง
ครับ
โอกาสที่โดนน้อยมาก
อืม ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นว่า
ประมาณนะครับ ก็เป็นจุดดีของผมหน่อยว่าผมเป็นคนที่ป้องกันตัวเก่งแค่นั้นเองครับ
อ่า เป็นแผนคร่าวๆแล้วกันเผื่อวันหนึ่งเนี่ยได้เจอกันนะฮะ
ใช่ครับผม <laughs> ครับผม
จริงๆผมก็ ตื่นเต้นนะ ถ้านึกนึกภาพว่าแฮกเกอร์ตี้จะต้องป้องกันกับนักชกที่ประสบการณ์สูงๆอย่างเพชรทนงเนี่ย ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะไปได้ถึงตรงไหนหรือว่า จะเสร็จแข้งเพชรทนง
ครับผมผมก็รอดูเขาต่อยกับคนที่เก่งๆอยู่ครับ
นะ เพราะว่าไฟที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูว่าตอนที่เขาได้แชมป์ก็คือต่อยกับนักชกที่เป็น เอ็ม เอ็ม เอ มา
<laughs> ครับผม
ก็อาจจะมองว่าโอ้โหก็เทพจริงนะก็เก่ง
อืม
นะก็เท่ากับว่าอ่ะตอนนี้ก็รอเวลาแค่นั้นเอง
ครับผม
ขออีกนิดนึงครับกับนักมวยบ้านเราตอนนี้คือผมเห็นว่าบางคนเนี่ยอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นมวยเก๋าเป็นมวยเป็นมวยแบบเริ่มสภาพไม่ดีแล้ว
อืม
จะมีอะไรตรงไหนที่จะแนะนำน้องๆเหล่านี้บ้างไหมครับให้ยืนระยะได้นานๆ
จริงๆผมว่าต้องเริ่มเริ่มรักตัวเองครับเริ่มรักษาสุขภาพนะครับก็คือพยายาม
อืม
ทานอาหารดีๆนะครับพยายามเลี่ยง
ครับ
สิ่งของมึนเมานะครับ
อืม
อะไรที่ทำแล้วรู้สึกว่าทำให้ร่างกายตัวเองอ่ะมันบอบช้ำหรือว่ามันวีคง่ายๆเนี่ยก็ต้องพยายามห่างจากมัน
ครับ
ก็คือคงต้องแบบห่างจากพวกสุราใช่ไหมครับแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย
อืม อบายมุขทั้งหลายว่างั้นเถอะ
ใช่ก็ต้องพยายามแบบกินอิ่มนอนหลับพักผ่อนเยอะๆพยายาม
อืม
หา activity เยอะๆนะครับในการทำให้กิจกรรมเนี่ยทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงอย่างส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยชอบเล่นฟิตเนสเล่น
อืม อืม
weight training เพื่อฝึกให้กล้ามเนื้อน่ะเกิดความแข็งแรงเพราะว่าต้องบอกว่าเวลาชกกับชาวต่างชาติเนี่ยกล้ามเนื้อของเขาเนี่ย
อืม ครับ
แข็งแรงกว่าเราเยอะมากใช่ไหมครับซึ่งเป็นเรื่องของ
อืม นะ
genetic ด้วย
ครับ
เรื่องของเอ่อพวกพวกพวกพันธุกรรมใช่ไหมครับ
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้หมายความว่าเราก็ต้องพยายามดึงศักยภาพของตัวเองอ่ะขึ้นมาให้มากที่สุด
อืมนะ
นะครับแล้วก็พยายามทานอาหารดีๆครับ
นะก็คือเลือกกินหน่อยไม่ใช่ว่าแบบ
ใช่ครับผม
เห็นอะไรหิวก็ซัดเลย
แต่ว่ามันจะมีข้อเสียหนึ่งอย่างของนักนักกีฬาคนไทยคือ
ครับ
นักมวยพอเวลาชกเสร็จก็คือจะกลับบ้านยาวๆเลย
โอ้โห
แล้วก็ทิ้งตัวคือเที่ยวเตะ
เต็มที่
ดื่มเที่ยวอะไรเงี้ยพอมีรายการถึงจะกลับมาแบบมาซ้อมมาแล้วก็มาเร่งเอาช่วงสั้นๆแล้วก็ต่อย
<laughs> ครับ อ่า
มันก็เลยอาจจะเป็นช่วงที่ทำให้รู้สึกว่าเรามีเวลาไม่มากพอที่จะไปแข่งขัน แต่ส่วนตัวเนี่ยผมต่อยเสร็จมาแค่หนึ่งวันนะครับผมก็ลงตัวลงมือฝึกซ้อมต่อเลยทันทีเลย
อืม ครับ อืม
ก็คือมาเล่นฟิตเนสทันทีเลยอะไรเงี้ย
ก็คือรักษาร่างกายเลย
หมายความว่าสามารถ ใช่เพราะว่าถ้าเกิดต่อยผมเนี่ยไม่มีรายการหนึ่งปีผมก็จะซ้อมหนึ่งปีเลย แต่อาจจะต่างกับน้องๆที่แบบถ้าไม่ไม่มีรายการหนึ่งปีก็คือก็ก็จะไม่ซ้อมเลย
อืม นะฮะ
มันก็เลยน่าจะแตกต่างตรงนี้มากกว่า
นะก็น่าจะได้เห็นตัวอย่างนะครับจากจากการชกของพี่เพชรทนงก็แล้วกันว่ายังสามารถรักษาร่างกายของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ยังคงมีมาตรฐานที่สูงอยู่
ครับผม
อ่ะถึงประเด็นสุดท้ายในวันนี้แล้วครับใกล้เข้ามาแล้วกับศึกใหญ่ระหว่างตะวันฉายกับซุปเปอร์บอลแน่นอนครับซุปเปอร์บอลเนี่ยก็ซ้อมอยู่ด้วยกัน นะคิดว่าถามแบบ
ครับผม
ง่ายๆเลย
อ่าฮะ
จะเอาอะไรไปสู้ตะวันฉายแบบจะเตรียมอะไรไปสู้ถ้าถ้าพี่เป็นซูเปอร์บอล
จะเอาอะไรไปสู้ตะวันฉายโอ้โหคำนี้
อ่า <laughs> คือทุกอย่างแล้วคือทุกอย่างแล้ว
คำถามไอไอไอตื่นเต้นมากต้องบอกว่าเอ่อว่าต้องบอกว่าคนดูมวยสมัยนี้ยังไม่รู้จักสู้บอลดีพอจริงๆสู้บอลอะชก
<laughs> อืม อ่า
muaythai เก่งมากนะครับ
ครับ
แค่ เหมือนย้อนไปก่อนหน้านี้มันสื่อโซเชียลอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนทุกวันนี้
อืมอืม
คนก็เลยมองว่าตะวันฉายดูดีกว่าสู้บอล
ครับ
แต่ถ้าเกิดมองย้อนกลับไปสู้บอลตอนชก muaythai เขาเก่งมากนะครับเป็นคนที่
อืม
ป้องกันตัวเองเก่งมาก
ครับ
เข่าในก็เหนียวแล้วก็เป็นคนที่ขยันออกอาวุธมากๆ
อืม อืม
ซึ่งมองว่าตอนนี้ ผมมองว่าสู้บอลประสบการณ์มีมากกว่าตะวันฉายการแก้เกมดีกว่า
อืม
แต่ตะวันฉายเนี่ยเป็นนักกีฬาที่สดขึ้นมาแข็งแรงขึ้นมาแล้วก็เป็นเน็ตไอดอลด้วยทุกคนก็บอกว่า
ครับ อ่าทุกอย่างมาหมด
ชื่อใช่ครับต้องบอกว่าคู่นี้ก็ห้าสิบ ห้าสิบซึ่งบอกว่า
อ่า
ก็รักใครเชียร์ใครก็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 ตามคนนั้นใช่ไหมแต่ว่าส่วนตัวก็ยังว่าเหมือนก็ยังเชื่อมั่นว่าสู้บอลอ่ะยังมีความที่สามารถ
ครับ อืม
ยังเก๋ากว่าสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากกว่า
ครับ
ก็อาจจะสามารถคว้าชัยชนะในวันนั้น
อืม
ประมาณนั้นครับ
หลายคนก็เป็นห่วงนะว่าแบบจะตัวเล็กกว่าหรือเปล่าแรงปะทะอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันมีวิธีแก้หมดทุกอย่าง
ใช่จริงๆไม่ได้ตัวเล็กผมว่าตัวเท่าเท่ากันเลยเท่าเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ
เออ อ่า
เพราะว่าวันก่อนผมก็ไปกินข้าวกับตะวันฉายกับสู้บอลมาใช่ไหมครับก็ไปกินข้าวด้วยกัน
ครับ อืม
ก็ตัวเท่ากันเป๊ะเลยครับผมก็ยังเคยมองว่าเออคู่นี้ก็ต่อยกันนี่มันก็จะน่าสนุกนะคนนั้นก็คิดแบบนี้อะไรเงี้ย
<laughs> นะฮะ นะก็เอาเป็นว่าไม่ถึงก็ต้องฟันธงอ่ะแต่ว่าก็ที่แน่ๆก็คือซูเปอร์บอลไม่ไม่ไม่ง่ายแน่นอนอ่ะ
ประมาณนั้นนะครับ ไม่ง่ายไม่ง่ายครับเนี่ย
เออ
จะบอกแล้วว่าเขาเคยเป็นนักกีฬาที่เบอร์หนึ่งของโลกนะครับเก่งที่สุดในโลกนะครับทางด้านของคิกบ็อกซิ่งฉะนั้นประสบการณ์การแก้เกมไม่ต้องห่วงเขาฉลาดมากครับสู้บอล
<laughs> เออ นะก็เดี๋ยวหวังว่าจะเป็นเกมที่สนุกแล้วก็ชกกันได้แบบสมศักดิ์ศรีกันแล้วกัน
โอ้โหตื่นเต้นมากครับผมยังตื่นเต้นเลย
<laughs> อ่ะก็ทิ้งท้ายอะไรกับแฟนๆหน่อยครับที่เฝ้ารอติดตามผลงานของพี่เพชรทนงอยู่ครับ
ครับผมผมเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสนะครับก็ฝาก เอฟ ซี หรือว่าแฟนๆคลับหรือคนที่ดูรายการนี้อยู่นะครับก็ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ ปีหน้ากลับมาแน่นอนครับรอลุ้นรอเชียร์ครับกลับมาแน่นอน
นะบอกเลยว่าแฮกเกอร์ตี้คุณรอผมก่อนนะ
<laughs>
<laughs> อันนี้ผมพูดเองนะไม่เกี่ยวนะอ่ะก็ต้องขอบคุณพี่เพชรทนงด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้ดูผลงานของพี่เพชรทนงเร็วๆนี้
ครับผม ครับ
นะแล้วก็รักษาสภาพร่างกายดีอยู่แล้วแล้วก็ใครอยากจะไปเรียนเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะไปให้พี่เพชรทนงให้ความรู้เนี่ยติดต่อทางไหนอะไรได้บ้างครับ
จริงๆผม ติดต่อค่อนข้างยากผมเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นโซเชียลเท่าไหร่ก็คือแบบแต่ว่าจะมีคนเล่นให้แค่นั้นเองครับเขาจะมีคนคอยคอยอัปเดตให้ประมาณนี้
อ่า ครับ อ่ะก็ลองไปดูมีเพจมีอะไรอย่างงี้ไหมฮะติดตามได้
ครับผมมีครับทางเพชรทนงนะครับทางอ่าอินสตาแกรมนะครับหรือว่า
อ่า
Facebook คือเพชรทนงเพชรเฟอร์กันนะครับ
นะฮะอ่ะวันนี้ก็ครบถ้วนประมาณนี้นะครับขอบคุณพี่เพชรทนงด้วยนะครับที่สละเวลามาให้เราได้พูดคุยกันแล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับที่ค่ายมวยซุปเปอร์วันเทรนนิ่งแคมป์นะครับซึ่งก็โอ้โหบอกเลยว่าสะอาดสุดๆเลยนะครับใครที่อยากมาเรียนก็มาได้อยู่โยธินพัฒนาสามนี่เองนะครับใกล้ๆไม่ไกลนะฮะก็อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันเทปหน้าแล้วกันวันนี้คุยมุมสังเวียนกุ้ยช่ายไซโตมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ